แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต เยียวยาประกันสังคมนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจแจ้งข่าวประกันสังคม ด่วนนะคะ ประกันสังคมอัปเดตสถานะผู้ประกันตนแล้ว และคลิปนี้เราจะมาชี้เป้าที่ดาวน์โหลดแบบฟอร์มยื่นทบทวนสิทธิ์ ว่าทำไมหลายคนหาที่ดาวน์โหลดไม่เจอวันนี้แอดจะมาชี้เป้าแหล่งดาวน์โหลดนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ประกันสังคมอัปเดตสถานะผู้ประกันตนแล้ว วันนี้ประกันสังคมอัปเดตสถานะผู้ประกันตนในเว็บไซต์แล้วสำหรับผู้ประกันตนที่สมัครระหว่างวันที่ 1 ถึง 24 สิงหาคม 2564 และสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์กันได้แล้วที่หน้าเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ โดยผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินเยียวยาประกันสังคม จะต้องเป็นผู้ที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนไม่เกินวันที่ 24 สิงหาคม 2564 เท่านั้น หรือ 19 จังหวัดหลังนะคะสำหรับ 10 จังหวัดแรกต้องเป็นผู้ที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนไม่เกินวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับผู้ประกันตนที่พลาดสิทธิเยียวยา สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ล่าสุดอนุญาตให้ใช้แบบฟอร์มส่งผ่านไปรษณีย์ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปประกันสังคม ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ต่อไปเราก็จะมาอัปเดตแบบฟอร์มทบทวนสิทธิประกันสังคมล่าสุด มี 2 ใบหรือ 2 หน้า โดยล่าสุดประกันสังคมอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่ต้องการทบทวนสิทธิ์ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดหรือปริ้นแบบฟอร์มออนไลน์ จากนั้นนำไปยื่น จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ แล้วนำไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคม หรือส่งทางไปรษณีย์สะดวกรวดเร็วไม่ต้องเดินทาง ทีนี้แอดจะพาไปดูว่าดาวน์โหลดมันอยู่ตรงไหนที่ที่จะให้ดาวน์โหลด ที่ที่บอกว่าประกันสังคมได้อัปโหลดแบบฟอร์มขึ้นไปหน้าเว็บไซต์แล้วให้ทุกคนไปดาวน์โหลดได้แต่หลายคนยังหาไม่เจอแม้กระทั่งแอดกว่าแอดจะหาเจอเนาะอันดับแรกเราก็จะต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน หลังจากนั้นไปที่ดาวน์โหลดนะคะ อันนี้หน้าเว็บไซต์หลักเลยนะคะกดดาวน์โหลด เลื่อนลงมาเอกสารอื่นๆ คลิก ก็จะมาหน้าเอกสารอื่นๆ เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะสนใจแวะอ่านได้แต่สิ่งที่เราต้องการอยู่ล่างสุดทุกคน แบบคำขอทบทวนสิทธิโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 คลิกเข้าไป โอ้ยแย่หาเจอแล้วทุกคน มันอยู่ตรงนี้นี่เอง อย่าลืมนะคะ มี 2 หน้าต้องดาวน์โหลดออกมา 2 หน้า จากนั้นเราก็มากรอกรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลที่ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราพื้นฐานทั่วไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะส่งไปที่ประกันสังคมเนาะ กว่าจะหาเจอเนาะทุกคน ก็เป็นการอัปเดตทั้งแบบฟอร์มว่าจะไปหาดาวน์โหลดได้ที่ไหน หลังจากก่อนหน้านี้แอดก็เคยแปะลิงก์ให้ดาวน์โหลดมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แล้วก็อัปเดตประกันสังคมสามารถอัปเดตสถานะผู้ประกันตนได้แล้ว ที่สมัครระหว่าง 1-24 สิงหาคมนะคะ